เรื่องเล่ากฎแห่งกรรม ไม่โลภไม่ทุกข์ตอนที่2อย่าให้ความโลภมาบดบังความเป็นมนุษย์ ความโลภไม่อาจนำมนุษย์ ไปสู่ความสำเร็จ แม้จะทุกข์ยากสักเพียงใด อยากได้ทรัพย์สมบัติสักเพียงใด หากสิ่งนั้นไม่ใช่ของเราแล้ว ก็ไม่มีวันจะเป็นไปได้ ถ้าเขาไม่อนุญาต คำสอนของครูบาอาจารย์บอกกล่าวไว้ เหตุที่ทำให้มนุษย์เกิดความโลภนั้นมีสี่อย่าง เกิดจากกรรมในอดีตสอง และกรรมในปัจจุบันสอง กรรมในอดีตสองนั้น เมื่อชาติก่อนที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์ เคยเกิดเป็นเปรตอสุรกายอย่างใดอย่างหนึ่ง การได้เกิดเป็นมนุษย์ก็ยังมีวิบากติดตามมาคือโลภะ เป็นมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความโลภ หลังจากปฏิสนธิแล้วจะมีแต่ความโลภหยาบคายแสวงหาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งความต้องการของตนเอง เมื่อเป็นมนุษย์จะมีความหิวกระหาย อยากกินน้ำกินอาหารอยู่ตลอดเวลาไม่รู้จักอิ่ม หรือมาจากเทวดาได้เกิดเป็นมนุษย์ ก็ชอบความประณีตสนุกสนานเกิดความมัวเมาในกิเลสในกามารมณ์ชอบแต่งตัวสวยงามไม่สนใจการทำบุญทำทาน กรรมในปัจจุบันสอง มนุษย์นั้น อาจพบสิ่งสวยงามดีพร้อมทุกอย่าง ซึ่งติดอกติดใจในสิ่งที่พอใจอยู่นั้น ขวนขวายให้ได้ และยอมทำทุจริต ให้มีชีวิตที่ดีตลอด ติดอยู่ในความสุข สุดท้ายมนุษย์อีกประเภทหนึ่ง เขาพบสิ่งที่น่ายินดีสุขสบายร่ำรวยแต่งกายประณีตสวยงามกินแต่อาหารดีๆ เขาจะโลภมากขึ้น เพื่อให้ชีวิตไม่ตกต่ำทำชีวิตทุกอย่างให้ดีอยู่อย่างสม่ำเสมอมาติดตามเรื่องราวของคนคิดโลภอยากได้ทรัพย์อันมิใช่ของตนจากเรื่องเล่าดังต่อไปนี้ แม้ขณะที่ยังไม่ได้ออกปากรับทรัพย์สมบัติ ของสุเทวฤาษี อาตมาก็ยังยุ่งยากใจถึงเพียงนี้ ถ้ารับเอามาจัดการจริงๆจะลำบากสักเพียงไหนหนอ เมื่อคิดถึงตอนนี้อาตมาเกือบจะตัดสินใจปฏิเสธไม่รับทรัพย์สมบัติของฤาษีชรา แต่ในขณะเดียวกันก็เกิดความสงสาร อยากจะช่วยเหลือให้แกได้ไปผุดไปเกิดเสียที ขณะที่กำลังครุ่นคิดหาทางออกอยู่นั่นเองชายคนหนึ่งชื่อปันซึ่งอาศัยอยู่ที่ห้องแถวเชิงบันไดนาค ก็มาพบอาตมาที่กุฏิ นายปันเป็นชายอายุประมาณ40ปี มีลูก6คน3คนแรกไปเข้าเรียนในโรงเรียนราษฎร์ในเวียง โดยอาศัยอยู่กับญาติส่วน3คนหลังยังเล็กๆอยู่ทำงานขายดอกไม้ธูปเทียนแก่ผู้มาไหว้พระธาตุ มีรายได้วันละเล็กๆน้อยๆช่วยครอบครัวส่วนนายปัน และภรรยาขายกาแฟและก๋วยเตี๋ยว มีรายได้พอส่งเสียให้ลูกเรียน แม้จะทำงานตัวเป็นเกลียวก็มีรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่ายฐานะของแกจึงจัดอยู่ในเกณฑ์ยากลำบาก แม้กระนั้น นายปันก็มีศรัทธายึดมั่นในพระพุทธศาสนาใส่บาตรให้อาตมาเป็นประจำทุกเช้ามิได้ขาด หลังจากทักทายกันตามธรรมเนียมแล้วนายปันก็เริ่มเข้าสู่จุดประสงค์ที่มาเยี่ยมอาตมา ผมต้องการจะเปลี่ยนอาชีพเสียทีเพราะขายกาแฟบนดอยไม่มีทางก้าวหน้าเลย รายได้ขึ้นอยู่กับผู้มาไหว้พระธาตุ ในฤดูแล้งพอจะมีรายได้บ้างแต่ในฤดูฝน ไม่มีคนขึ้นดอย ต้องชักทุนเดิมผมได้ปรึกษากับภรรยาว่าจะซื้อรถ3ล้อเครื่องสัก1คันรับคนโดยสารขึ้นลงดอยส่วนภรรยาก็ยังคงขายกาแฟ ต่อไปเป็นการหารายได้เช่นเคยเป็นการช่วยกันอีกแรงหนึ่ง มีเพื่อนคนหนึ่งเขาเสนอขายรถ ของเขาให้ในราคา 6,000 บาท เวลานี้ผมมีเงินอยู่เพียง 2,000 บาทเท่านั้นใคร่ขอความกรุณาให้ท่านช่วยอีก 4,000 บาท โยมก็ทราบอยู่แล้วนี่ว่าอาตมาเป็นพระ และเป็นพระอาคันตุกะด้วยมาอาศัยอยู่ที่นี่ไม่นานจะได้เงินทองที่ไหนมาช่วยโยมล่ะ ผมทราบข้อนั้นดีครับ ผมไม่ตั้งใจจะมาขอเงินจากท่านโดยตรงหรอก แต่อยากจะขอให้ท่านช่วยขอกู้เงินจากทางวัดพระธาตุ เพราะทางวัดมีเงินพอสมควร ผมจะหาทางผ่อนผัน ส่งเงินต้นคืนเดือนละ300 บาท ทางวัดจะคิดดอกเบี้ยร้อยละเท่าไหร่ ต่อเดือนผมก็ยอมทั้งนั้น เมื่อได้ฟังปัญหายุ่งยากของนายปันแล้ว อาตมาก็เกิดความยุ่งยากใจขึ้นมาทันที เรื่องของพระฤาษีก็ยังไม่เสร็จ เรื่องของโยมผู้มีอุปการะคุณก็ประดังเข้ามาอีก ทั้งสองคนล้วนเป็นเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์ทั้งนั้น ซึ่งอาตมาได้ล้างมือแล้วว่าจะไม่เกี่ยวข้องอีก แต่คิดไปคิดมาก็เกิดความสงสารญาติโยมกำลังประสบความเดือดร้อนและบากหน้ามาขอความช่วยเหลือ ครั้นจะปฏิเสธเสียก็จะเป็นการทารุณจิตใจเกินไป และเป็นการไม่บังควรที่จะกระทำต่อผู้มีอุปการะคุณเช่นนั้น เมื่อในสมัยโบราณ ราธพราหมณ์ผู้ชราไปขอบวชแบบไม่มีญาติ พระสารีบุตรยังรับเป็นเจ้าภาพจัดแจงให้เลย เพราะจำได้ว่าราธพราหมณ์นั้นเคยถวายข้าวเพียงทัพพีเดียวเท่านั้น นายปันใส่บาตรให้อาตมาทุกวัน เมื่อเขาเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือ อาตมาจะปฏิเสธได้ลงคอเชียวหรือ หลังจากคิดทบทวนอยู่ครู่หนึ่ง อาตมาก็ตกลงใจว่าจะช่วยนายปัน และวิธีช่วยที่ดีที่สุดและเหมาะสมก็คือ ยกทรัพย์สมบัติของพระฤาษีนี่ไง ให้แกเสียเลย เพราะนายปันควรจะเป็นผู้เหมาะสมสำหรับมหาสมบัตินั้น เนื่องจากแกมีความเดือดร้อนเรื่องทรัพย์ และเป็นคนมีจิตใจเลื่อมใสในพระศาสนาอีกคนหนึ่ง เมื่อตัดสินใจดังนี้แล้ว อาตมาจึงบอกกับเขาว่า อาตมายินดีจะช่วยโยม เขาก้มลงกราบแทบเท้าอาตมา ด้วยท่าทางยินดีปรีดา และกล่าวขอบคุณต่างๆนานา แต่อาตมาไม่กู้ทางวัดล่ะ เพราะอาตมาเป็นเพียงพระอาคันตุกะ มาอาศัยวัดอยู่ชั่วคราว ท่านคงไม่ไว้วางใจ พอที่จะให้อาตมากู้จำนวนมากเช่นนั้น วิธีไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละครับ แล้วแต่ท่านจะกรุณา นายปันกล่าวเสริมอย่างแข็งขัน ในที่ไม่ไกลจากที่นี่นัก มีขุมทรัพย์อันมหาศาลของสุเทวะฤาษี อยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งสุเทวะฤาษีเสนอให้ขุมทรัพย์นั้นแก่อาตมาแต่อาตมายังไม่ออกปากรับเพราะยังไม่ทราบว่า จะเอาไปทำอะไร โยมมาวันนี้ก็ดีแล้วทำให้อาตมาเห็นช่องทางที่จะจัดการกับทรัพย์นั้นให้เสร็จสิ้นไปเสียที นายปั่นมองดูหน้าอาตมาคล้ายกับจะไม่เชื่อเรื่องที่อาตมาเล่าให้ฟังว่าเป็นความจริง ท่านพูดเล่นหรือพูดจริงครับเขาถามขึ้นอย่างงงๆ อาตมาพูดเล่นไม่เป็นหรอกส่วนโยมจะเชื่อหรือไม่นั้นเป็นเรื่องของโยม นายปั่นยืนยันในเวลาต่อมาว่าเชื่ออาตมาแต่ก็ยังคลางแคลงใจอยู่ไม่น้อยเพื่อให้เขาพิสูจน์ด้วยตนเองอาตมาได้บอกทางเดินไปยังขุมทรัพย์และที่อยู่ของขุมทรัพย์ซึ่งมีต้นไม้ใหญ่และกอไผ่เป็นที่สังเกต โยมจะไปดูด้วยตาตนเองก็ได้นะ อาตมากำชับในตอนสุดท้าย แต่อย่าเพิ่งทำอะไรจนกว่าอาตมาจะได้ตกปากรับคำกับพระฤาษี วันมะรืนนี้ตอนเช้าขอให้โยมมาพบกับอาตมาที่นี่อีกครั้ง นายปันรับคำของอาตมาแล้วก็กราบลาไป ด้วยท่าทางกระปี้กระเป๋าเป็นพิเศษ อาตมาเองก็ดีใจที่ได้ช่วยให้เขามีความสุขและดีใจ ที่ได้ช่วยให้ฤาษีชราเป็นอิสระ เช้าวันรุ่งขึ้นอาตมาคงออกบิณฑบาตตามห้องแถวบริเวณลานจอดรถเชิงบันไดนาคตามปกติ เมื่อมาถึงร้านของนายปันรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเพราะปรากฏว่าประตูบ้านยังปิดเปิดแผ่นกระดานไว้เพียงแผ่นเดียวแทนที่จะเห็นเปิดโล่งอย่างทุกวันยิ่งกว่านั้นภายในบ้านยังเงียบเชียบผิดสังเกตคล้ายกับว่าทุกคนยังไม่ตื่นจากหลับ อาตมาเข้าใจว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเขาคงเปิดร้านเข้านอนดึกเป็นพิเศษ จึงทำให้เขานอนตื่นสายในเช้าวันนี้ เพื่อมิให้เขาพลาดโอกาสในการทำบุญอาตมาจึงตัดสินใจยืนสงบนิ่งอยู่ที่หน้าร้านตรงช่องที่เปิดไว้เผื่อว่าถ้ามีใครตื่นขึ้นมาเห็นจะมองเห็นและออกมาใส่บาตร ยืนอยู่ครู่หนึ่งก็ได้ยินเสียงเด็กเล็กร้องขึ้นภายในร้านว่า แม่พระมาแล้ว ในไม่ช้า อาตมาก็เห็นภรรยานายปัน รีบกระวีกระวาด เปิดแผ่นกระดานหน้าร้านออกอีก2 แผ่น แต่รู้สึกประหลาดใจ อย่างมากที่เห็นนาง เปิดด้วยพลางร้องไห้สะอึกสะอื้นเบาๆเมื่อเสร็จธุระนางก็นั่งลงยกมือไหว้อาตมาแล้วกล่าวทั้งน้ำตาว่า ขอนิมนต์ท่านเข้ามาข้างในก่อนเถิดจ้า เกิดอะไรขึ้นหรือโยมอาตมาถาม พยายามระงับความตื่นเต้น พี่ปั่นเป็นอะไรไปก็ไม่ทราบค่ะ ขอนิมนต์ท่านเข้ามาดูเองเถิด อาตมาเดินเข้าร้านตามหลังนางไป ด้วยจิตใจวุ่นวายผิดปกติ จนเกือบจะลืมสมณะสัญญาใดๆทั้งสิ้น แม้บรรยากาศภายในร้านจะยังมืดมัวแต่ก็พอมองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจน ภรรยาของนายปันลากเก้าอี้ตัวหนึ่ง มาตั้งข้างๆเตียงนอนซึ่งเป็นฟากไม้ไผ่ แล้วก็เปิดมุ้งขึ้นพาดไว้ข้างบน ภาพที่อยู่ข้างหน้าของอาตมา คือนายปันซึ่งนอนหลับตาพริ้มหายใจระรวยอยู่บนเตียงหน้าตาของเขาเต็มไปด้วยแผลเวอะหวะ จนแทบจะจำหน้าไม่ได้ ภรรยาของเขาได้เลิกผ้าห่มออกเผยให้เห็นแผลอื่นๆอีกเต็มทั่วตัวในบริเวณหน้าอก ท้องตลอดถึงขา เขาเป็นอะไรไป อาตมาถามพยายามระงับใจให้เป็นปกติ ข้าเจ้าก็ไม่ทราบ ภรรยาเขาตอบด้วยเสียงสะอื้น เมื่อคืนนี้เขาออกจากบ้านไปตอน2 ทุ่ม บอกว่าจะไปธุระ แล้วก็หายไปเลย ข้าเจ้าคอยเขาเกือบตลอดคืนก็ยังไม่เห็นกลับมา เมื่อตอนตี 4จึงได้ยินเสียงกุกกักที่หน้าร้านเปิดประตูออกมาก็พบเขานอนจมกองเลือดฟุบอยู่กับพื้นจึงพยุงเขาขึ้นมาบนเตียงนอนถามอะไรก็ไม่รู้เรื่อง อย่างที่ท่านเห็นอยู่นี้ โปรดติดตามไม่โลภไม่ทุกข์ตอนต่อไป